สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งแล้วก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักวันนี้ผมจะมาดู2ตัวนี้ครับดอกลำโพงขนาด18 นิ้วไว้คอย125 มิลนะครับหรือว่า5 นิ้วนะครับ ระหว่าง2ค่ายยักษ์นะครับ ทางฝั่งของ GIP นะครับกับทางฝั่งของอบอ้อมในนามของ Monster นะครับ ดอก สำหรับตู้ Amateur นะครับของเฮียซงนะครับ จาก ที่เราเคยได้ยินเป็นคำกล่าวว่า ของเฮียซงนี่ มีหลายๆคนบอกว่า เป็นดอกลำโพงที่ ดังแล้วก็ดีที่สุดในโลกนะครับจากปากของแกนะครับ ก็เป็นที่ ได้รับความนิยมกันอย่างสูงนะครับจากคำกล่าวนี้ทำให้มีคนโอ้โห ทั้งเฮียเองก็ผลิต ตู้ Amateur แล้วก็คนนอกก็สั่งซื้อจากเฮียเป็นจำนวนมากเลยนะครับเนื่องจากว่า ทาง Amateur เองเนี่ยเขาก็สั่งผลิต เป็นแบรนด์ของเขาเลยนะครับ โดย จาก แหล่งผลิตนะครับก็คือบริษัท โอบอ้อมนะครับบริษัทโอบอ้อมเดี๋ยวเราจะมาดูคุณลักษณะเพื่อเปรียบเทียบ2ตัวนี้นะครับ ว่าเขาจะมีลักษณะที่ ใกล้เคียงแล้วก็ แม้กระทั่งราคานะครับก็ในฐานที่ใกล้เคียงเป็นดอกลำโพงที่ค่อนข้างจะมีมาตรฐานสูงมากแล้วก็ในราคาที่ไม่สูง นะครับสามารถจับต้องได้นะครับสามารถจับต้องได้ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับตัวนี้มาดูฝั่งของ GIP นะครับ GIP นะครับคุณลักษณะของเขานะครับเป็นดอกลำโพงรองรับกำลังขับได้ที่ 1,500 วัตต์นะครับ 1,500 วัตต์ไว้คอยเท่ากันนะครับ25 มิล125 มิล นะครับ กำลังขับที่8 โอห์มนะครับ8 โอห์มนะครับ ส่วนอัตราพีคของเขาอยู่ที่ 7,500 วัตต์นะครับความดังนะครับความดังก็ 98 เดซิเบลนะครับ รองรับความถี่นะครับตั้งแต่ 29 นะครับ ถึง 2,500 เฮิรตซ์นะครับ ถึง 2,500 เฮิรตซ์ ส่วน คุณลักษณะต่างๆเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับเทียบใน โครงสร้างแล้วก็เทียบด้วยภาพให้ท่านดูนะครับ ส่วนของ ฝั่ง Monster นะครับเขาให้รายละเอียดมาน้อยมากนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็ ก็ มีขนาดเท่าๆกันนะครับ ยกเว้น ตัวน้ำหนักนะครับจะน้อยกว่า นะก็เป็น 18 นิ้วเหมือนกันนะครับความดังก็ 98 เดซิเบลนะครับ แต่กำลังขับ รองรับกำลังวัตต์ได้สูงกว่านะครับกำลังวัตต์ของ Monster เนี่ย 1,800 วัตต์นะครับ 1,800 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ voice coil ก็ 5 นิ้วเท่ากันนะครับ 125 มิลนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูนะครับ ผมจะลอง กล่าวถึงในแต่ละรูปลักษณ์นะครับนี่ เรามาดูนะครับ นี่จากแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กชนิดเดียวกันนะครับแม่เหล็กชนิดเดียวกันนะครับ ความใหญ่นะครับโครงสร้างนะครับการออกแบบนะครับ ของ กิฟนี่จะไม่ติดสติกเกอร์นะครับของกิฟไม่ติดสติกเกอร์ ทำออกมาอย่าง จะโชว์แม่เหล็กที่ความสวยงามนะครับ ความหนานะครับความหนาเท่าๆกันนะครับ จะเห็นว่า กิฟเนี่ยค่อนข้างจะหนานะครับ เราก็ลืมดูในด้านความหนาเขาว่าเขาหนากี่ การออกแบบนะครับแม่เหล็ก นะครับ voice coil นี่เท่ากันนะครับ125 มิลเท่ากัน voice coil 25 มิลท่านสังเกตดูนะครับ ขนาดขอบต่างๆนะครับ โครงสร้างนะครับ โครงสร้าง นะครับ ตัวแจ็คสำหรับการเชื่อมต่อเนี่ย เหมือนกันนะครับไม่มีอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรลักษณะพิเศษของแจ็คนะครับ ส่วน ด้านในนะครับ ด้านในงานออกแบบไม่ ว่าจะเป็น กรวย การทำสีไว้คอยต่าง ผีเสื้อต่างๆปีกผีเสื้อต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของเขานะครับ กรวยกระดาษนะครับ ทางฝั่ง ก็จะมี ริ้วรอยไม่ต่างกันนะครับต่างกันที่ตรงการทำสีนะครับการทำสีหมวกนะครับ หมวกนะครับดูให้ดีนะครับ อันนี้ ผมไม่ได้วัดขนาด ของดอกลำโพงมานะครับ โครงสร้างของเขาเนี่ยนะครับ ดอกลำโพงทั้งสองรุ่นนี้นะครับ จะเป็น เหล็กหล่อนะครับเหล็กหล่อ หนานะครับ หนามาก โดยเฉพาะ ทางฝั่งของกิฟเนี่ยฝั่งของกิฟนะครับ GPA เนี่ยมีน้ำหนักถึง33กิโลนะครับส่วนมอนเตอร์นี่น่าจะประมาณ27กิโลนะครับที่ผมเห็นนะครับ เคยเห็นใน บางเพจเขียนไว้ว่า27กิโล ของกิฟนี่33กิโลนะครับ มันจะทำให้ตู้นี่มีน้ำหนัก มากนะครับใส่เนี่ยโอ้โหยกแทบไม่ขึ้น นะครับ เสียงนะครับเสียง ที่ผมฟังนะครับจากตู้ของผมเองเนี่ย นะ ไอ้เจ้ากิฟเนี่ย เอาเสียงที่ยังไม่ตัดคอร์สนะครับ โอ้โหเสียงเบสเนี่ยออกมาเป็นลูก นุ่มนวลมากนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ผมจะทำตู้ขึ้นมา เพื่อทดสอบ ทำคลิป ให้พี่น้องได้ดูว่า ความแตกต่าง2ตัวเป็นยังไงเราตัดสินใจกันเอาเองนะครับ อันนี้นะครับที่นำมาเทียบให้ดูนี่เพื่อ ประโยชน์ในการตัดสินใจสำหรับคนที่มีกำลังทรัพย์ที่พอจะ เอามาใช้ บางคนเนี่ย หลายๆคน กังวลนะครับในด้านดอกลำโพงนะครับก็ อยากจะได้ของดีๆนะครับ พอพูดถึงของดีๆนี่ มองเห็นโอ้โหถ้าเป็นของนอกก็ราคาหลักหมื่นขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นของไทยนะครับ นอกจาก เจ้าสองตัวนี้นะครับ ผู้ผลิตรายอื่นๆนะครับรายใหม่ไม่ว่าจะเป็น ทางปุ้ยอินเตอร์ นะครับทาง PR นะครับ แล้วก็ดอก ระหำอย่างนี้ ASS อย่างนี้นะครับ ก็มีนะครับขนาด5ไว้5นิ้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมถึงจะ นำมากล่าวถึงนะครับทั้งแม่เหล็ก1ชั้นทั้งแม่เหล็ก2ชั้นนะครับคนที่นิยมเสียง หนักแน่นนะครับ เสียงออกที่จะ ได้เลย ก็ จัดหาแม่เหล็ก2ชั้น นะครับ คนที่ อยากจะได้ราคามันลดลงมา 3-4 พันก็มีนะครับแม่เหล็ก1ชั้นสำหรับไว้5นิ้วนี่นะครับ แล้วก็ นำมาพูดคุยกันนะครับนำมาพูดคุยกันเพื่อหาจุดที่ลงตัวเหมาะสมกับตู้ลำโพงของเรา ดอก2ประเภทนี้ใช้ได้กับตู้ลำโพงทุกชนิดนะครับตู้ลำโพงทุก เขาเรียกว่าอะไรล่ะทุกสูตรนะครับ เขาออกแบบมา สำหรับการใช้งานได้ทุกสูตรนะครับ โดยเฉพาะสูตรของ ที่เฮียสงแกออกมาอเมเจอร์เนี่ย แกบอกว่าของแกก็ดีที่สุดในโลก นะครับ หลายๆคนก็เห็นต่างหลายๆคนก็เห็นชอบนะครับ ก็ให้เป็นที่ ข้อมูลที่ ตกลงใจตัดสินใจของท่านในการที่จะซื้อดอกลำโพงนะครับ ที่มีคุณภาพมาใช้งานและราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับผม